วิภาวี ชื่อนี้เกาหลีต้องจำ นำทีม Hyundai ขึ้นอันดับ 1 ของตาราง แซง Pink Spider ของคิมยอนคยอง ผลจากการแข่งขันเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2566 ทีมของ Hyundai วิภาวี ขยี้ AI Pepper ขึ้นอันดับ 1 ของตาราง ชนะไป 3 เซตรวด 25-17 25-23 28-26 นอกจากนี้วิภาวีของเราก็ตบปิดเซตในเซตที่ 1 ไป 25-27 พอเซตที่ 3 วิภาวีก็ตบปิดแมตช์เข้าไป 28-26 สู้กันอย่างแหลกลานทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะ AI Pepper ของพักจองอา ยาสมิน แล้วก็ MJ ฟิลิปจากฟิลิปปินส์ทีม AI Pepper ของพักจองอา เธอเป็นอะไรก็ไม่รู้ ช่วงนี้ฟอร์มของเธอหล่นหายไปเลย ที่ยังโดดเด่นก็คือยาสมินเบดาดบีหลังจากอเมริกา ในขณะที่ทีมของ Hyundai ดีวันดีคืนนะครับ โดยเฉพาะวิภาวีก็ลงไปทำหน้าที่เป็นตัวรับและก็เป็นตัวตบ บางช่วงก็แก้ไขสถานการณ์ของเกมได้ดี ส่วนมือเซตของ ทีม Hyundai ก็คือคิมดาอินก็มีความสนิทสนมกับ 2 วิภาวีอย่างมาก ตั้งแต่เกมแรกๆของทีม Hyundai ทีมฉลองวันเกิดให้กับคิมดาอิน จะเห็นภาพคิมดาอินกับ 2 วิภาวีวิ่งหยอกกัน อีกคนหนึ่งที่ 2 วิภาวีสนิทสนมด้วยคืออีดายอน และก็โมมา มือตบมาจากแคเมรูน อีกคนหนึ่งที่เล่นได้ดีก็คือยางยูจิน แล้วก็จองจียุน ผมว่าโค้ชของ Hyundai โค้ชซองคยองคังก็เก่งนะครับ ที่มองขาดให้วิภาวีไปช่วยรับ และขึ้นมาตบในบางสถานการณ์ ถ้ารับไม่ดี รับบอลแรกไม่ดี โอกาสที่จะเซตและก็ขึ้นตบทำแต้มมันก็ยาก แค่ตัวตบของ Hyundai 4 คนนี้ก็เก่งแล้วนะครับ ก็จะมีโมมา ยางยูจิน อีดายอน แล้วก็จองจียุน สรุปตารางคะแนนโคโววีลีก ลีกเกาหลีใต้วอลเลย์บอลหญิงเป็นดังนี้ อันดับ 1 ทีม Hyundai มี 35 คะแนน แข่งมาแล้ว 15 ครั้ง อันดับ 2 Pink Spider ของคิมยอนคยอง 33 คะแนน แข่งมาแล้ว 14 ครั้ง อันดับ 3 GS Caltex ของซิลวา แล้วก็คังโซฮวี คะแนน 25 คะแนน แข่งมาแล้ว 15 ครั้ง อันดับ 4 ibk อันโตสของพรพรรณ 22 คะแนน แข่งมาแล้ว 15 ครั้ง อันดับ 5 เรสปาร์คของเมกาวตี 20 คะแนน แข่งมาแล้ว 14 ครั้ง อันดับ 6 hi pass ของโมเมธนัชชา 12 คะแนน แข่งมาแล้ว 14 ครั้ง อันดับ 7 AI Pepper ของพักจองอา มี 6 คะแนนแข่งมาแล้ว 15 ครั้ง มีแฟนๆของช่องผมสงสัยนะครับ ถามมาว่าแล้วลีกเกาหลีใต้โคโววีลีกมันจะจบเมื่อไหร่ เท่าที่ผมดูตารางนะครับ มันไปจบสิ้นที่เดือนเมษายน 2567 ดูแล้วเขาน่าจะแข่งขันประมาณ 6 รอบ ที่จริงถ้าเรามาวิเคราะห์วิธีคิดของการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงของเกาหลีใต้ ก็เป็นผลดีนะครับ เพราะมันมีแค่ 7 ทีม ถ้าแข่งรอบเดียวมันก็เดือนเดียวมันก็จบไปแล้ว แต่นี่เป็นการวนลูปเพื่อให้ผู้เล่นได้พัฒนาตนเอง แข่งกัน 6 เดือนเลยครับ ยาวๆไปเลย ชนิดที่ว่าเล่นแล้วเล่นอีกแข่งแล้วแข่งอีกนะครับ ในช่วงวันทำการธรรมดา จันทร์ถึงศุกร์ก็ยังมีให้ชม ยังมีโอกาสได้เล่น ไม่เหมือนลีกบางประเทศนะครับ อย่างญี่ปุ่นนี่แข่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ เข้าที่ติดตามดูติดตามชมนะครับ สนามของเกาหลีใต้คลึกครื้นมาก สีสันสวยงาม พิธีกรก็พากย์สนุกด้วย บรรยากาศดีมากๆ มีกองเชียร์ มีคนมาเต้น มี leader แล้วสนามที่มีคนชมคนเชียร์เยอะที่สุด คือสนามของ Pink Spider ของคิมยอนคยอง คนเชียร์เยอะมากๆ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
Awesome!